ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเซียนหว่านแหหาปลาพี่น้อง อยู่ในคลองอันนี้ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าสิหมานนี่บ่ <laughs> พุ้นน่ะ หลายคนได้มา เขาเจ้าลงหว่านแห อากาศเริ่มฮ้อนแล้วก็ลงหากินได้บาดนี้ ลงหว่านแหได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เด้ หลายคนอยู่
ปลายังเว้ย
พี่ พี่ ทางพี่ก็ได้ พี่เด้ พี่ พี่ ทางพี่ พุ้น มุดแล้วก็มีบาดนี่ พุ้น เอา มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวใดก็ได้ พุ้นน่ะ เอาขึ้นมาเลยพุ้นน่ะพี่น้อง อุ้ย ปลาหยังอันนั้น
ปลาเป๋
ปลาปี
ปลาช้างเหยียบแหละ ตัวใหญ่
โอ้ ปลาเก้ง ปลาเก้ง
ปลาเก้ง
ปลากระมัง <laughs> ปลากระมังอันนี้ ปลาทำไมตัวใหญ่แท้นี่ โอ้ แม่ ตัวเดียวนี่เมือโลดเจ้า เออ พอกินแล้วนี่
ตายขอหลอบไว้ไทย
อื้อหือ มึง พี่ ยกเบิ่งนี่ ปลาตัวใหญ่ขนาด แม่ โอ้ย มันเกือบโลผู้ใดนี่เด้ ตัวนี้ อื้อหือ เออ
ยันลูกหลายดุนแล้ว
แม่นั่นแหละ มันใหญ่ โอ้ ได้เอาขึ้น เอาหนีจากคลองไป <laughs> โอ้ย คลองมันน้อยโพดบ่ เออ แม่
แสะหลังมันดิพ่อ
อุ้มบัดนี้ อุ้มขึ้น
แสะหลังมันโลด
เออ
แสะหลังคลองนั่นน่ะ
เอาไปห้อยไว้ปอนง่าไม้พุ่นเว้ย
<laughs> จนบ่ลมคลอง เออ จนบ่ลมคลองหมดดิเว้ย ปลาเก้งใหญ่ เอ้ย แหน้อยๆ ตายให้แหน้อยๆ นี่เนาะ
ที่แรกหั่น
มุดนะแม่
มุดบ่ได้แล้ว มันแต่กินมันอยู่ไสเนาะ
มุดว่าโลดเลย
ว่าบ่ได้แล้ว มันลงตม
บ่ โอ้ ปลาลงตมเนาะ ตมเลิกแท้บ่
แล้ว
โอ้ น้ำก็พอดีกระเทิน
ตายเป็นตายพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอา ลองเบิ่งบาดนี่ เอา
โอ้ย ตัวซับโปรตีนนี่
โอ้ เว้าไป
หายาก
หอยน้ำมันกระเทิน
บริษัทเลยแม่ว่า โอ้ ไปกันเบิดเลยเด้ ว่าซั่น
เอาลองเบิ่ง
ไปเบิดเลย เสียพูด
มันแม่นตัวนี้อยู่อ่ะ
โอ้ย ดิสัตว์
โอ้ย กูละงึดหลายบาด โอ้ย ลงไปเหยียบแต่หลังมัน
คันโตใหญ่กว่านี้มันก็ตาเหลือกพู้นแล้วเว้ยเนาะ
บ่เหลือกเด้อ
ว่าบ่ อื้อหือ โอ้ หลายเติบ มีแต่ปลาขาวบ่ฮะ
ปลาขาวไทย
โอ้โห
กับปลาดุกเพิ่น
ปลา บาดนี้ผู้เฒ่าหว่านแหแล้วบาดนี้ เบิ่งนำผู้เฒ่าก่อน ปลาบอด ปลาขึ้น แหปลาแหน้อยๆ บาดนี้ เอาลองเบิ่ง คันแหใหญ่สิไคอยู่ <laughs> แหน้อยจักแล้ว
โอ้ย บ่อยู่ รุ่นนั้นบ่อยู่
เห็นแล้วบ่ ฮะ เห็นแล้วบ่ สูนแล้ว เออ เอาลองมึงบาดนี้ ตัวใหญ่อยู่บ่ โอ้ เอาลองมึงดู เป็นจั่งใด เอาเลาะตีนจับเจือ ไปทางใด เอา เอา ปลาหยังฮะ ปลาค่อหั่นบ่
ไปทางใด ลึก ลึก
อ๋อ ลงตม
ลงขี้ตม
โอ้ เอา ลุ้น ลุ้น <laughs> มาลุ้น เอา เป็นได ทันแล้วบ่ เออ มาเบิ่งดู เบิ่งหน้าเพิ่นดูบาดนี้
โอ้ย แต่สับเขียนนี่แหละ
คือหายากแท้ ลองเบิ่งดู
เขียน
มาเบิ่งดูบาดนี่ ทันแล้ว ทันแล้ว ฮะดี โอ้ บ่ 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 ที่ไร พุ้นน่ะ เอาไปบาดนี้ ป้า ไปใส่ข้องบาดนี้ โอ้ ใหญ่เติบอยู่ดอก
โอ้ย ก็บ่แล้ว
ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่เติบอยู่ รุ่นนี้ เบิ่งดูบาดนี้ ปาโถ โอ้ ปลาค่อ โอ้ เอาหมดคู่อย่าง หอยก็เอาตัวนี้ โอ้ ปลาดูก็มี
ปลาติด
ปลาดุก โอ้ ตัวใหญ่ปลาดุกเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ ได้การพอแล้วแรงอยู่ อันนี้ ใครอยู่ ใครอยู่ ได้การอยู่ โอ้ เด้สัน
ปลาดุกเขาก็ได้สองตัว
โอ้ โอ้ สอนตัวปลาดุกเนาะ ปลาเก้งที่ไร โทษได้เลยนี่ เออ ที่เลิกได้เลยนี่
ให้มันถึงตัวนั้นขึ้นอีก
โอ้ แม่นนั่นแล้ว แม่ โอ้ ได้การอยู่ บ่ได้ว่าแล้ว แล้วแรงเนาะ โอ้ แม่นได้แท้นี่ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี่ ป้าโธ่ จนคดอยู่บาดนี้ <laughs> ป้าโธ่ โอ้ย สอนปลาดุก ผู้ใดก็ได้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อื้อหือ เอ้า ป้าโธ่ ทยอยเมือแล้วพี่น้องบาดนี้ ค่ำแล้วเด้ <laughs> พอดี พูดอะ ทยอยเมือแล้ว พู้นยังมีอยู่พู้น ยังหว่านอยู่ทางนั้นก็ได้ เจ้าก็ได้ ยังเอาเต็กอยู่สองสามคน อีกชุดหนึ่งเมือแล้ว ชุดหนึ่งไปละ ไปพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ